กับผมพลตรีอดุลจันมาผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจสันติสุข รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีมอบบ้านจิตอาสาสันติสุขตามที่ชค91ได้รายงานให้ทราบแล้วว่าโครงการนี้เป็นโครงการหนึ่งในนโยบายของท่านแม่ทัพภาค 4ที่ต้องการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนและเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตในเรื่องของความเป็นอยู่ซึ่งหน่วยเฉพาะกิจสันติสุขนั้นก็ขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะประสานความร่วมมือกับทุกหน่วยงานในพื้นที่เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนซึ่งบ้านหลังนี้ของคุณยายแม่นะน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมมือขับเคลื่อนในการยกระดับคุณภาพชีวิตให้ประชาชนในพื้นที่ต่อไปในอนาคตข้างหน้าเพื่อนำสันติสุขที่ยั่งยืนมาสู่พื้นที่ต่อไป
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ผมชื่อนายดอเลาะดาเซงผมดีใจครับผมไม่รู้จะพึ่งยังไงครับผมขอบใจ